ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มี เอ่อ เพื่อนมานอน เพื่อน เพื่อนลูกชายมานอนที่บ้าน แล้วก็เรากำลังอาบน้ำอยู่นะ บอกว่าให้หม่าม้าลงมาหน่อย ไม่รู้มีเซอร์ไพรส์อะไร เดี๋ยวจะลงไปดูนะคะ เขาบอกให้เราลงมาหน่อย
เอาอันนี้ได้หรือจอดจากตรงนี้ได้หรือรีไซเคิลได้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีครับ สมาร์ท
พ่อจะทำอะไร
อ่ะเออมีอะไรเอ่ย เรียกหม่าม้า
Often that limit what
You must eat.
อู้อะไรอ่ะ มีของขวัญให้ด้วย
อืม
Oh my god What What is this
Golden Donut
โดนัท โดนัททองคำ
มีแชมเปญแล้วก็
อืม
vanilla cream filling ข้างในด้วย
เหรอครับ
อืม
อืม
พ่อแดนทำอีก action ได้
โอ้
ถ้าอันนี้ทำเสร็จแล้วก็ flip over ได้นะ
โอ้แล้วก็ได้อันนี้มา
ใช่ ใช่ แต่พ่อแดนมี action หนึ่งพ่อแดนจะทำอะไรได้บ้าง
ขอดูอีกที อือหือ
ไม่ยังทำยังไม่ได้
แล้วหม่าม้าจะกล้ากินไหมเนี่ย
เพราะว่าเออเราแค่มี action หนึ่งใช่ไหม
กินเลยหรือเปล่าหรือว่า
เลยเราก็เอานี้ไปก็เป็น
เดี๋ยว
action
Not yet.
ก่อน
หนึ่ง
Tomorrow.
แต่ เราไม่มี action แล้ว
Or is it not
Oh my god
เลย action ต่อไป
gonna last?
ใช่ไหมแต่แต่
What's inside?
turn เราต่อไปเราก็มีสาม
วานิลา
action
Vanilla. You can put it inside.
วางอัน นึงก็เป็นหนึ่ง action
อือหือ
แล้วถ้า
You can put it inside the fridge and it'll be fine.
แล้วหนึ่งสอง สาม
Probably.
แล้วอันนี้ก็เป็นสาม
Fine.
action เลยก็ต้อง เป็น turn
Mostly fine.
I was supposed to give it to you on the day
Thank you นะครับ
game.
เลยก็อันนี้ก็ต้องอันนี้
อืม มีช้อนส้อมด้วยโอ๊ย
Retain.
ค่ะ
It just has less. It has more. What you call it?
Has more less sus.
Yes, exactly.
ไอ้ Discord มันฟังเพลงได้ด้วย.